บทเพลงลูกทุ่งเพราะๆนะครับมอบเป็นความสุขทาง ทางด้านเสียงเพลงนะครับสำหรับพี่น้องแฟนๆภาพยนตร์ทุกท่านนะครับ
ค่อยห่างเหินน้องได้พอเผชิญ
เดี๋ยวเราจะฟังเพลงช้าๆสักสองผลงานเพลงครับ
ความเหงา
เดี๋ยวจะเข้าสู่บรรยากาศเพลงสนุกกันนะฮะ
ไอ้ลอยไปมี
เรียนเชิญนะครับพี่น้องหนุ่มสาว
เลิกเฮา
นะที่อยากจะ
นี่สิ
สนุกสนานกับเราก็ขอเรียนเชิญนะครับกระเถิบกันเข้ามาครับ นะในช่วงที่ภาพยนตร์ยังไม่ได้ทำการฉาย
บ่ รัก
นะพ่อค้าแม่ขายวันนี้ก็มีกันเยอะนะครับ
ไปควายยาม
นะขนมนมเนยของกิน
ใจ
นะลูกชิ้นข้าวเหนียวส้มตำ
ไปมีผู้ใหม่
มีกันเยอะนะครับหลากหลายเลยนะครับวันนี้ครับหลายเจ้าหลายร้าน
คนเดียวลืม
ก็ช่วยกันอุดหนุนกันนะครับ
สิมาฮักมาหัว
สำหรับน้องๆหนูๆนะครับตอนนี้เครื่องเล่นสวนสนุกก็เปิดบริการแล้ว
ตอนที่น้องลืมอ้ายได้
นะก็ไปร่วมสนุกนะครับนะ
จังบ่ใส่
นานๆที จะได้มีมหรสพมาให้พี่น้องได้ชมกันอย่างใกล้ถึงนะครับ
ตอนน้องเบิดใจแล้ว
ครับวันนี้เรามีเสื้อแฟนคลับนะครับ
ตอนนี้จังบ่
มาจำหน่ายนะครับที่ด้านข้างเครื่องฉายนะครับ
มาหู
นะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแล้วก็มาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ
ลืม
นะก็มีทั้งเสื้อยืดเสื้อโปโล
แล้ว
นะ นะมีเสื้อแขนยาวก็มีนะครับหลายสีหลายไซส์เลยนะฮะ